ที่กองทัพญี่ปุ่นนำเหล็กมาสร้างสะพานนะเป็นสะพานรถไฟเนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ยนะครับในสมัยนั้นรัฐบาลของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้ ใช้งบประมาณนะครับไปซื้อเหล็กเหลือใช้จากสงครามแล้วก็นำมาสร้าง สะพานแห่งนี้นะครับ โดย จะสร้างคู่ขนานกับเส้นทางรถไฟสายเก่าเส้นทางรถไฟสายเก่าจะอยู่ใต้อาคารหลังสีขาวด้านซ้ายมือนะครับ
นั่นนู่นนะ
ฝั่งด้านนู้นนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เหลือแค่ ฐานของสะพาน ในฝั่งด้านซ้ายเท่านั้น นะฮะ สะพานเส้นเก่าเนี่ยถูกระเบิด ขาดไปตอนสมัยสงครามโลกที่2ครับ สะพานเส้นนี้นะครับที่เรากำลังข้ามอยู่นี้คือจอมพลป.พิบูลสงครามใช้งบประมาณไปซื้อเหล็กเหลือใช้จากสงครามโดยงบประมาณในคราวครั้งนั้นใช้งบประมาณ50ล้านบาท ค่าเงิน ในสมัยนั้นนะครับค่าเงินในสมัยนั้น ประมาณจะ90ปีแล้วนะฮะ ประมาณเกือบจะ90ปีแล้วสงครามโลกครั้งที่2ซื้อเหล็กมาจากอินโดนีเซียครับท่าน เอามาสร้างเส้นทางรถไฟสายนี้อย่างที่ผมเรียนไปครับ ทางรถไฟสายมรณะอยู่ในฝั่งประเทศไทยเริ่มต้นจากสถานีหนองประดุก นะครับถึงสถานีสุดท้ายปลายทางในฝั่งประเทศไทย ที่สถานีน้ำตกหรือน้ำตกไทรโยคน้อยนั่นเอง แรงงานที่ใช้ในการสร้างรถไฟนะครับ ครับแรงงานที่ใช้ในการสร้างเส้นทางรถไฟ มาจากแรงงานเชลยศึกส่วนใหญ่ และอีกส่วนหนึ่งเป็นแรงงานกรรมกรหรือว่าแรงงานกูลี ซึ่งเป็นแรงงานที่ได้รับค่าจ้างนะครับต้องแยกกันระหว่างสองฝั่ง นะครับแรงงานเชลยศึก ได้รับ แค่อาหารวันละหนึ่งมื้อเท่านั้นนะครับอาหารวันละหนึ่งมื้อเท่านั้น คือมื้อเย็น ตื่นมาแต่เช้ามืด ต้องออกไปทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างครับเชลยศึกนะครับเป็นเชลยศึกจากไหนเป็นเชลยศึกทั้งชาวยุโรปชาวอเมริกันชาวออสเตรเลียประเทศที่ร่วมอยู่ในฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารและพลเรือน เมื่อถูกกองทัพญี่ปุ่นยึดและจับมาได้เขาจะนำมาเป็นเชลยศึกนะครับสร้างสะพานสร้างทางรถไฟ นะจากประเทศไทยเข้าสู่ประเทศพม่าและจะเข้าสู่ประเทศอินเดีย ในโอกาสต่อไป นอกจาก กองทหารแล้วนะครับนอกจากแรงงานเชลยศึกทหารแล้วก็ยังมีแรงงานจาก พลเรือนซึ่งเป็น คนในสัญชาติที่ร่วมในฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอังกฤษฝรั่งเศส อเมริกันนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย นะครับ ก็จะถูกจับมาเป็นเชลยศึกเช่นเดียวกันและแรงงานกูลีนะครับหรือแรงงานกรรมกร ที่ผมได้ นำเรียนทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นแรงงานไทย แรงงานกัมพูชา แรงงานชวานะครับ แรงงานจีน นะครับ แรงงานพม่าเราเช้าทำงานทั้งวันจนถึงเย็นๆ เพื่อกลับมารับอาหาร อาหารก็คือข้าวต้ม กับผักดอง นะครับข้าวต้มกับผักดอง ถ้าอยู่ในแคมป์ใหญ่ ๆ ก็ กินดีบ้างตามอัตภาพ แต่ถ้าเมื่อไหร่ได้เข้าไปทำงานในไซต์งานที่อยู่ห่างไกลหรืออยู่เข้าไปในดงดิบ อันนั้นก็ ขาดแคลนอาหาร ขาดแคลน ของอุปโภคบริโภคเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะครับ มีคำกล่าวที่ว่าหนึ่งชีวิตเท่ากับหนึ่งไม้หมอนรางรถไฟ นะครับ เป็นคำกล่าวที่เปรียบเปรย ชีวิตเชลยศึกในสมัยนั้น บางคนก็สามารถรอดจนเสร็จสงครามจนญี่ปุ่นยอมแพ้ แล้วได้กลับไปพบหน้าครอบครัว บางคนก็ไม่รอดนะครับ ไปทิ้งชีวิตของตัวเองไว้กลางป่ากลางเขาในไทยและพม่า บาง คนนะครับก็ ฝังนะครับฝังตาม เส้นทางรถไฟ ครับ แล้วก็ในตอนหลังมีการนำชื่อของเชลยศึก มา ตั้งเป็นสุสานทหารสัมพันธมิตรนะครับ มีการก่อสร้าง สุสานทหารสัมพันธมิตร ทั้งที่บริเวณของสุสานดอนลักอยู่ในตัวเมืองจังหวัดกาญจนบุรี และสุสานเขาช่องไก่ อยู่ทางฝั่งตรงข้าม